ทำไมเหมือนคน อกหักรักคุดตุ๊ดเมิน หรือว่าซื้อหวยไม่ถูกลูก ลองชิมมาที่กินเป็นป่ะ เออ เออ กินเป็นเหรอลูก โอ้โห นี่ นั่งเท่ๆ ไก่ย่าง เออเอา อ้วนเอ้ย อ้วนไก่ย่างเหรอครับ แซ่บ <laughs> ดูกินเป็นไหม <laughs> เงียบแก๊ดแก๊ดแก๊ด อ้วนนะ ความอร่อยไม่เป็นรองใคร อ้วนของเรา แซ่บๆ จะไม่ดราม่าอีกหรือเปล่าไม่รู้ พอดีเห็น ก็ถวายมา เห็นจ๋อกินแต่ผลไม้ก็ อาจจะเบื่อ นานๆทีกินนะลูกเนาะ ยังไงก็อย่าดราม่านะโยมเด้อ จ๋อจะได้กินอาหารครบห้าโมง <laughs> เออ ขาไก่ แซ่บๆ นั่งสบายๆกิน <coughs> กินสบายๆรับประทานจอเรา อร่อยไหมครับ หืม มีส้มตำนะลูกนะ เพราะว่าจะเอามาให้ ข้าวเหนียวก็มีแต่ว่าไม่เอา นะส้มตำมันเผ็ดลูกพ่อเลยไม่เอามา ส้มตำที่เวลาที่ให้จ๋อกินนะคุณโยมก็จะเป็นส้มตำที่ ไม่ใส่พริกนะ คือ ตำหลอกๆอ่ะ ก็ ใส่กระเทียมนิดนึงอะไรเงี้ยให้มันมีกลิ่นแค่นั้นเองนะโยมนะ เรา ไม่ได้ตำเหมือนที่คนกินกันคุณโยมนะ เวลาให้กิน จ๋อชอบนะ ชอบส้มตำแซ่บๆ แต่ก็ไม่ได้ให้กินนานนะคุณโยม เพราะว่า กลัวสุขภาพลูกนั่นเองนะ ส้มตำกลัวท้องลูกจะเสียคุณโยม กินมาแซ่บๆ <laughs> จ๋อยจ๋อ อร่อยไหมครับ หืม <laughs> มีการดมแล้วก็กินด้วย นี่คือไก่ย่างหกดาวคุณโยม <laughs> ข้าวเหนียวส้มตำจ๋อกินมาหมดแล้วคุณโยม เหลือแต่ไก่ย่าง วันนี้ก็เลยนำไก่ย่างมาให้กิน แซ่บ จ๋อเขาชอบนั่งดู อ่า น้ำที่มันตีคุณโยม จะเกิดเสียงตรงนี้ เพื่อเพิ่มออกซิเจน จ๋อชอบนั่งดูเลย อร่อยไหมครับ อืม อืม <laughs> กิน นานๆให้กินนะคุณโยมนะ ปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะจ๋อเนาะ เพราะจ๋อจะกินพวกแมลงพวกอะไร นะ ก็เลยคิดว่าเออ น่าจะมีโปรตีนให้ให้ลูกสักนิดนึง มีแต่วิตามิน มีแต่ผัก มีวิตามินก็เอาเป็นอย่างนี้บ้าง โอ้โห ดูนั่งดู เออ <laughs> อ้วนเอ้ย นะ ดมก่อนด้วยนะ ดมก่อนกิน จะมีเบาะให้ตรงนั้นคุณโยมก็จะนั่ง นั่งที่เบาะ บางทีก็นั่งฝั่งนู้นแล้วก็พิงเอาหน้ามาฝั่งนี้คุณโยม แล้วแต่เขานะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ลูกโยม แซ่บๆ <coughs> เอา เอา จะเอาท่าไหนกันแน่วะ โอ้โห เฮ้ย เอา แล้วแต่เลย <laughs> อ้วนเอ้ย ฟันก็มี เขี้ยวอยู่เขี้ยวเดียว อ้วนของเรา อร่อยไหมครับ อืม ไม่สนใจอะไรเลยคุณโยมนะนั่งกินอร่อยเลยนะก็น่าจะ <laughs> น่าจะอร่อยอะดูโอ้โห ข้าวเหนียวส้มตำกินแล้วคุณโยมวันนี้ก็เลยเป็นไก่ย่างนะไก่ย่างหกดาวคุณโยม อย่างเงี้ย เอออะไรเอาออกจาก อันนั้นมันกระดูกลูกกินไม่ได้ลูกกระดูกลูก ไม่ต้องกินกระดูกเข้าใจไหมลูก นี่จะไปกัดกระดูกจะไปกินอะไรเอออ้วนเอ้ย เออ มันไม่มีอะไรหรอกข้างในกระดูกอ่ะ อ๋อ แต่เขาก็ไม่ไม่ไม่กินกระดูกอยู่แล้วคนโยมเขารู้ นะแต่ว่าอยากอยากกินไอ้ที่อยู่ข้างในเหมือนกับพวกเมล็ดต่างๆเมล็ดอ่าผลมงผลไม้เนี่ยเขาจะกัดหมดโยมนะ แล้วก็ กินไอ้ส่วนที่อยู่ข้างในนะเขาไม่กินนะโยมมันก็จะคายอ่า ซึ่งเป็นกระดูกออก ใช่ไหมเขาเขาไม่กินกันโยมเขาก็ทิ้งของเขา อืม อ้วนเอ้ย แบ่งพ่อไหมลูกหืม แบ่งพ่อกินป่ะ ไก่ย่างแซ่บๆ ก็เนื้อมันอยู่ฝั่งนี้ลูกเอ้ยแล้วหนูจะไปกินแต่ต้องมีกระดูกไปทำไมล่ะโอ้ย อืม เนื้อตกปะ ออชอบแฮน แต่ฟันเขาแข็งแรงมากคุณโยมนะสามารถที่จะ ทะเลาะนะเทาะไอ้กระดูกไปได้นะ